เมื่อเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขอ่ะนั่นคือพรสวรรค์แล้วพรแสวงอ่ะคือการฝึกฝนของเรา
สำหรับผมนะครับมันท้าทายดีครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
เป้าหมายเราก็คงเป็นแชมป์ฮะ แพ้บ่อยไหมอะพี่ตั้งแต่เล่นมาเริ่มแรกอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แพ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอแบบว่าทนถ่วงอะพี่ถ่วงจนเอาจุดโทษแบบว่าโดนลูกเดียวก็โดนแบบว่า corner ปั๊บมงป้ง ส่งคืนโกส่งคืนโกผมไม่มีทางได้บอลนะพี่ผมบางทีผมก็โป๊ะจอยด้วยบางทีโอ้โหแม่งจอยพังเลยบางที สวัสดีครับชื่อนายจีรพงศ์สกุลกิจครับผมชื่อเล่นชื่อจีครับอายุยี่สิบสองปีครับตอนนี้เรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับผมชื่อในเกมโอโซนเอเลียนจีครับ แล้วก็ทำไมถึงว่ามาเล่นเกมบอลใช่ไหมครับมาเล่นแล้วมันมันติดอะพี่มันสนุก เกมฟีฟ่าให้อะไรกับผมบ้างนะพี่ผมเริ่มเล่นนะพี่มันก็ให้ความสนุกครับผมพอแบบว่ามีแบบสังคมเข้ามามีสังกัดแล้วก็เราจะได้ครอบครัวได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นครับ จริงจังกับเกมนี้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่ เล่นมานานยังอะครับเล่นมาสองปีครึ่งแล้วครับ จุดเด่นของผมคือเกมบุกเขาบอกว่าผมมีความสามารถพิเศษบังคับบังคับได้บังคับเก่งบังคับให้มันไปทิศทางตามที่เราต้องการได้เวลาจะฝึกใช่ไหมพี่ผมก็ไปดูจากใน YouTube มือมือแข่งเกาหลีบ้างคนในไทยบ้างแบบว่าคนไหนเก่งใช่ไหมพี่ผมก็ไปดูจากเขา เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาผมก็ตกใจนะพี่ว่าทำไมผมได้อยู่กลุ่ม C มันเปลี่ยนมาใหม่แล้วมันจับสายมาเป็นหนักนะพี่มีแบบพวกฝีมือแบบระดับ top top ranking อยู่ด้วยครั้งแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เป็นตัวแทนนะพี่ผมก็เล่นเรื่อยๆเล่นก็ใช้สมาธิซ้อมมาซ้อมมาหนักพี่จนแบบได้แชมป์มาพี่เพื่อนแบบว่าดีใจกันทุกคนเลยพี่ยิงเข้าลูกนึงผมก็ก็ดีใจเลยพี่ตอนนั้นพอได้แชมป์มาก็ไปกอดกับทุกคนเลยครับ การแข่งขันครั้งนี้ครับผมผมอยากได้แชมป์นะพี่ได้แชมป์เพราะเงินรางวัลสูงแล้วก็ จะได้เอาไปให้แม่ครับผม ให้แม่ไปรักษาตัวด้วยแม่บอกตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วตั้งเป้าหมายไว้อันดับหนึ่งครับผมผมมีความมั่นใจพี่พอได้เป็นตัวแทนประเทศสักครั้งใช่ไหมพี่มันก็จะมีความมั่นใจขึ้นมา ว่าเราต้องทำได้ถ้าไม่มีครั้งแรกมันก็จะไม่มีครั้งที่สองของเราพี่ คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดก็น่าจะเป็นเกาหลีครับผมผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นคิมจังมินนะครับผมเพราะเขามีแบบว่า skill ทักษะว่าวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็ไปต่อวิ่งแล้วก็ไปต่อหยุดแล้วก็ไปต่อหยุดแล้วก็ไปต่อประมาณนี้ครับผม อยากบอกว่าอย่าท้ออย่าท้อครับมีการแข่งขันไหนก็ลงไปก่อนแล้วพอมีการแข่งขันแล้วก็มาฝึกซ้อมแบบจริงจังผมก็เคยแพ้แบบว่าคัดตัวแทนประเทศนะพี่ต้องมีคนคอยให้กำลังใจครับ แบบพี่คนหนึ่งคอยให้กำลังใจผมตลอด เวลาผมแพ้ ผมก็กลับขึ้นมาได้เป็นตัวแทนประเทศนะพี่ เอาหน่อยดิเว้ย
ตอนเด็กๆที่บ้านเขาจะซีเรียสเรื่องเวลาครับเราเป็นคนเล่นหลายชั่วโมงอะครับแล้วนอนน้อยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเกมเนี่ยมันทำให้เสียการเรียนนะก็เคยเดินยึดยึดคอมไปด้วย สวัสดีครับผมชื่อจริงชื่อบัญญัติศรีสุวรรณครับชื่อเล่นชื่อเบสครับชื่อในเกม Signature Best Slick ครับผม จุดมุ่งหมายของผมนะครับก็คืออยากเป็นตัวแทนประเทศนี่แหละครับครั้งนี้ได้เป็นตัวแทนประเทศแล้วก็มีฝันเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งฝันครับก็คืออยากเป็นแชมป์โลกครับ
เกมแรกในนัดชิงชนะเลิศกรุ๊ป เอ ครับ ระหว่าง Signature เบสลิกเจอกับเพอร์เพอร์บูตันเต
ผมมาเล่นเกม FIFA สาม ได้ก็คือเคยไปหาเพื่อนที่ร้านเกมครับแล้วก็มีเห็นคนเขาเล่นกันนะครับพอกลับไปบ้านก็โหลดโหลดมาเล่นบ้างครับ การเล่นเกมเหรอครับที่ให้อะไรกับเราอย่างแรกเลยนะครับคือได้เพื่อนครับถ้าเราเล่นจริงๆจังๆนะครับเราตั้งใจซ้อมตั้งใจแข่งครับ มันทำเงินให้เราได้ครับ ที่บ้านเขาก็ถามครับว่าไปแข่งที่กรุงเทพได้อะไรมั่งอะไรเงี้ยครับผมก็บอกไปว่าก็ไปแข่งชิงชิงแชมป์ชิงอะไรเงี้ยครับถ้าชนะมันก็ได้เงินเหมือนกันครับ ผู้ใหญ่หลายคนเขาจะมองว่าเกมเนี่ยมันเป็นผู้ร้ายตลอดนะครับแต่ว่ามันมันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยครับเล่นเราต้องรู้จักแบ่งเวลาครับ เส้นทางครับผมก็เหนื่อยมาตั้งแต่รอบแรกครับรอบตั้งแต่รอบออนไลน์จนถึงรอบออฟไลน์ครับแล้วก็มาถึงนัดชิงก็คือกดดันตัวเองพอสมควรนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราทำไม่ได้ครับการที่แบบเราผิดหวังมาเยอะครับเราก็จะกดดันตัวเองครับแล้วก็ท้อท้อนี่คือแบบคืออยากจะเลิกเล่นเลิกแข่งไปเลยครับคนที่ให้กำลังใจก็จะมีที่บ้านนะครับบอกว่าให้ทำให้เต็มที่ทำให้ได้แล้วกันครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ ทีมที่น่ากลัวที่สุดต้องเป็นเกาหลีอยู่แล้วครับเพราะเขาเป็นแชมป์เก่า ความรู้สึกที่ได้เป็นตัวแทนนะครับก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเงินรางวัลมันก็หลักล้านนะครับก็อยากจะเอาเงินล้านมาให้ได้ครับผู้ใหญ่ที่ดูถูกเกมครับเขาจะได้มองเกมไปอีกรูปแบบหนึ่งครับว่าเกมเนี่ยมันก็ทำเงินล้านให้เราได้นะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็อยากเป็นตัวแทนประเทศเหมือนกันกับผมก็ตั้งใจซ้อมครับมีวินัยในการซ้อมครับผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้
ถ้าผมแบบร้อนจริงๆนะไอ้ด้านข้างโต๊ะคอมผมอะพี่มันจะเป็นผนังผมทุบเลย มันเหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกอะได้ระบายออกไปอะผมทุบเลยถ้าถ้าร้อนแบบสุดๆนะแต่ผมไม่เคยปาจอยเพราะว่าจอยแม่งก็ไม่ใช่ถูก สวัสดีครับผมชื่อนายกลินนารุลาครับอายุ ยี่สิบสอง ปีปัจจุบันเรียนอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอยู่ปี สี่ ครับชื่อในเกมชื่อ พี แอล เอ็ม อี เอส Deeply Return ครับ คือ FIFA Online สาม เนี่ยมันเป็นเกมที่มันไม่ต้องเสียเงินเล่นครับคือเราโหลดฟรีเราสามารถเล่นได้เลยปกติก็ชอบเล่นเกมฟุตบอลอยู่แล้วครับคือเป็นคนชอบฟุตบอลชอบดูฟุตบอลชอบเตะฟุตบอล ก็ลองมาเล่น FIFA Online สาม ก็เล่นมาเรื่อยๆครับ ความท้าทายของผมในเกม FIFA Online สาม คือผมตั้งเป้าหมายอะผมอยากจะเป็นแชมป์รายการแบบทัวร์นานาชาติอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งครับ จริงๆคุณพ่อแอนตี้มากครับเขาอยากให้ผมเรียนได้ดีกว่านี้ครับเขาอยากให้ผมเรียนเก่งเขาอยากให้ผมเป็นอย่างนู้นเป็นแพทย์เป็นวิศวะแต่คือมันไม่ใช่ตัวผมแล้วผมทำไม่ได้ครับเหมือนเขาก็เฟลกับผมไปช่วงนึงแล้วยิ่งผมมาเล่นเกมเขาก็แบบนอยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนผมแบบเริ่มมาแข่งเริ่มมาพิสูจน์ตัวเองว่าเออผมทำได้นะอะไรแบบเนี้ยผมแบบหารายได้ได้บ้างพอ แบ่งเบาภาระท่านแบบส่งค่าเทอมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ในตอนที่คัดเลือกตัวแทนรายการนี้ครับรอบ หกสิบสี่ เนี่ยมันจะเป็นรอบออนไลน์ที่ยังไม่มาแข่งที่นี่ครับค่อนข้างเป็นเกมที่ยากเกือบจะไม่ได้มาที่นี่ก็ว่าได้ครับสุดท้ายก็ผ่านมาได้จนมาแข่งที่นี่ก็ตึงทุกรอบเลยครับแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยก็เจอผู้แข่งขันที่สไตล์เขาคนละสไตล์คนละสไตล์เหมือนเราก็แบบค่อนข้างจับทางยากแต่ก็แบบผ่านมาได้ครับก็รู้สึกดีใจครับเราแบบสามารถทำมันได้ รายการนี้คือได้เป็นตัวแทนเนี่ยผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่แข่งขันมาครับแล้วคือผมอ่ะมีความท้าทายที่ว่าแบบอยากจะเป็นแชมป์ทัวร์นานาชาติอะไรเงี้ยสักครั้งครับคือมันอาจจะดูแบบไกลไปแต่ผมอยากไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ ก็อยากจะบอกน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับว่าถ้าเราชอบในการเล่นเกม FIFA Online สาม เนี่ยครับก็พยายามตั้งเป้าหมายไปเรื่อยๆครับตั้งจากทีละเล็กทีละน้อยตั้งไปเรื่อยๆครับแล้วไปถึงจุดนั้นไปถึงจุดนั้นให้ได้ ถามว่าอยากเป็นแชมป์ไหมผมอยากเป็นมากครับคือผมพยายามพยายามจะมองว่าเฮ้ยเราตั้งเป้ากับวันแรกก่อนทำวันแรกให้ดีๆก่อนเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกข้อผิดพลาดเนี่ยเอาไปแก้ไขเพื่อที่จะผ่านไปเล่นวันที่สองให้ได้ครับ มั่นใจครับมั่นใจเต็มร้อยเลยครับว่า ต้องทำได้